ว <laughs> เอ้ยก่อนสิฮอดบ่แม่นง่ายเนาะ
มานี่เลย
เออฮอดเลย เอาลงก่อน ลงก่อน ไป เออ เอ้ยเพิ่นชวนมาลิ้นน้ำ ไปไป อ้าย หลายคนแท้ หลายคนแท้ อืมเดี๋ยวพี่น้องฮอตแล้วฮอตแล้ว เดี๋ยวสิโอลมกับเขาจะแป๊บหนึ่งกันเด้อ <laughs> ทักทายทักทาย อืม เออโดยโดยบ่เป็นหยัง อืมโอ
นี่แห้ละเพิ่นจะเห็นนี่แหละนี่นะ
เอ
เห็นบ่
อ
เห็นบ่
อยากเห็นอยากเห็นไอ้บุญยังบ่อายหรือน้องเห็นล่ะ
แม่นอยากเห็น ถ้าเห็นไอ้บุญยูนี่แหละเพิ่นติดตามเบิ่งตลอดเลยนี่เห็นบ่
โอ้อยากเห็นไอ้บุญยูหวะ
แม่นไอ้บุญยังก็อยากเห็นคือกัน
อืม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 จักปีแล้วเนี่ยเพิ่นนี่นะ
เด้เด้เพิ่นอยากงอกเบิ่งเห็นบ่ สิบปีอยู่นี่แหละเด้
เออ เบิ่งตลอด
เบิ่งตลอด
อืมเป็นมาแต่เกิดบ่เอ่ย
เพิ่นเบิ่งเพิ่นหัวเพิ่นดีใจ ซักยาเก้าเดือนแล้วเป็น
อืม
เดี๋ยวเห็นบ่ เพิ่นอยากเห็นเจ้าเลยโอ้นมกันอยู่ฮูบเนาะอยู่ฮูบคือแก่ๆวะ
เออจื้อจื้อได้หมดจื้อ อืมโดยโดยซื้อยังไอ้ล่ะซื้อยัง
<laughs> นางวิว
ฟักบ่ได้เนาะ
บอกบ่ได้เพิ่นอยากเห็นเขาก็สิพาเพิ่นไปคันว่ามันนอนน้องหมอนะเอาใจเพิ่นนี่เด้ได้เห็นเห็นเด้
อืม อื มเออเออดีใจดีใจมาจับมือจับมือ
เด้
สบายดีสบายดีบ่สบายดีบ่
ดีใจได้นี่คอแข็งนี่นะธรรมดาคอบ่แข็ง
เออ เออ
เพิ่นดีใจ กินข้าวแล้ววะจะกินข้าววะหรือกินข้าวเปียก
เออเขากินข้าวเปียกก็ได้โอ้แม่ตุ้ยข้าวเปียกบ่
เด้ไม่ตู้เราก็เฮ็ด ไม่บ่ค่อยเลยเฮ็ดไม่ตู้เฮ็ดแนวกินขาย้ของกินแบบพื้นเมือง
โอ โดยโดยโดย
กินข้าวเปียกก็ได้สิ
อืมโอ้ยดีใจได้มาเห็นน้องเนาะเออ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 
ดิ ดีใจนี่ดิ นี่เด้ทุกวันเราก็มาถ่าเบิ่งนี่
เจ้าเจ้าโอ้พี่น้อง ไปดิน้องซื้อซื้อซื้อมิวเนี่ย
นางวิวนางวิว
วิวเนาะวิว อืม โอ้ดีใจคือกันนั่นได้มาเห็น
เออเอา ดีใจกัน
<laughs> ขั้นขั้นเฮาบ่มานี่สิไปห้าเนี่ย
ไปหา
เอออยากไปห้า
เพราะว่าตั้งใจไว้เลยเออที่พาเพิ่นไป
เป็นไรน่ะ
เออ
เป็นอะไร
เพิ่นนั่นการฮู้ตัวเจ้าไปซอยน้องโลนะเพิ่นเบิ่งบ่ได้ได้เพิ่นให้ได้ตัวนั้น
โอ้
เห็นคือเพิ่นหั่นนะ
แม่นบ่
แม่น เด้ น้องหยังก็บุญยังแม่นบ่ชื่อบุญยังว่าร้องเพลงให้ฟังเลยเด้อ
อันนี้บุญยังอันนี้
ร้องเพลงเนี่ย
นี่บ่นี่เด้เดี๋ยวจับมือน้องดูจักปีแล้วนี่เพิ่นนี่
ร้องเพลงกันน่ะ
อืม
สิบสามแล้ว
บุญยังสิกินหยังข้าวเปียกวะกินข้าวเปียกหมดทุกคนวะสิไปเฮ็ดให้กินเด้อ เด้ เห็นบ่
จักปีแล้วนะ
เพิ่นได้สิบสามเพิ่นสิมานอนน้องหมอผ่าตัดเด้สิมื้ออื่นสิผ่าตัดแล้วซั่น
สามปีแล้วปะเนี่ย
เด้
เฮ้ยเรากันนึงเห็นอยู่วันนั้นเว้ยเห็นอยู่โทรศัพท์เว้ย
เด
ถึงมาลองโอ้ยอยากฟังเพลงเด้ไอ้ร้องเพลงม่วนได้
้ ฟังเพลงก็จะเอาจะเอาเงินให้ซื้อขนมนี่ร้องเพลงนะ
ร้องเพลงให้ฟังเลยด้าเห็น
อ่า
เพลงละห้าสิบพันเด้
นะ
<laughs> โอ้ตัวแห่งใดตัวแห่งใด
โอ้ยอยากฟังเพลงแน่อยากฟังเพลงบ่ไอ้หอม
ได้บ่ ร้องได้บ่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวร้องร้องเพลงหนึ่งได้ห้าสิบ
ร้องเพลงร้องเพลงไม่เลยเอาร้องเพลงไม่เลยเอา
เพลงอย่างอะเพลงใหม่
เพลงอย่างคือม่วนให้ร้องฟังดู
ร้องเพลงไม่ร้องเพลงหนึงเนาะ
เด้
เนี่ยเอาที่
แหน่มีหลาย
เด้
น้องเนี่ย
คนอยู่เด้
เงิน
สิได้สิได้ทำ
เงินซื้อขนมได้ไหมเนี่ย
สิได้ทำมามีเฮ้ยได้สิฟังพร้อมกันเลยนี่ <laughs> สิได้ห้องวัดเดียวเลยเนาะเออ
เด้วิววิวก็จะฟังแล้วนี่
เออ เออห้องวัดเดียวแล้วแล้วเลย
เดี๋ยวเราจะมาเรียกเปียกให้กินแป๊บเดียว
เนี่ย โอ้เพิ่นมีทิปให้อีกโอ้ย
เด้ตู้หอมนะเด้
เนี่ย โอ้
เอ๊ะขอบใจตู้หอมแน่
เด้
ตู้ห้อมบ่
ขอบใจตู้หอมแน่ตู้
ตู้หอมเนี่ยหันตู้หอมหัน
เออ
หอม
ตู้หอมบ่เห็นหุงเลย
เออบ่เห็นหงเพิ่นบ่เห็นหง
แม่นเพิ่นบ่เห็นหุงเลย เด้
โอ้ดีใจดีใจร้องเพลงไหมบัดนี้นะร้องเพลงให้น้อง
ร้องเพลงไหมวันนี้ร้องเพลงไหมวันนี้ร้องเพลงได้อีกได้นี่ร้องเพลงให้ฟัง
ให้น้องฟังเด้ เออร้องเพลงให้น้องฟังเด้
เหมือนพรหมลิขิตชีวิตของคน
โอ้ ยนางก็จะสิให้นะดีใจหลาย
เกิดมาในโลกเมืองคน
นี่ อีวิวดีใจแฮงมากอีวิวนี่นี่
เป็นคน พิการสายตา
ตบมือนะวิว
โอ้ยหลานคือดีใจแท้ว่าเพิ่น
เบิ่งฟ้าบ่เห็น จำเป็นต้อง
เห็นด้วยลูก
อนาถา
ถึงใจหลานหาเด้สัญญากันเลย
ชีวิตขาดแสงสายตา
ตู้เอาตังไหวมาดู ตังไหวเด้
ซอกหาทางออกบ่มี
เห็นบ่ลูกดีใจบ่ ตังมาไหวมาดู
เกิดมาเป็นคน ต้องสู้ทนกับความลำบาก
อ่า เด้
อยู่กินแสนทุกข์แสนยาก
เอาตู้เอาจะเอาน้ำ
ลำบากสายตาบ่มี
จะเอาน้ำมาให้กิน นี่เห็นบ่ไอวิวนะ
ฟังไหมวิว
อยาก
ดีใจแฮง
มันร้องเพลงม่วนไหน
เรียนหนังสือ ดวงตาของเฮาบ่ดี
อืม
ไว้วอนถึงคนใจดีธรณีช่วยลูกเดนา
นี่ละแขนเขาเอาให้นี่ <laughs> แขนเดินก็ได้
เกิดมา
นี่แขนน้องก็ได้
ลูกนี่นะ อยากมีความหวัง ชีวิตคนซื่อบุญยังขอฝากฟังพ่อแม่ภาษา
ม่วนบ่เวียงวิวม่วนบ่
ได้เรียนหนังสือ ได้ม
เด็กีเห็นบ่
ความรู้วิชา
เด็ก
ช่วยเถิดช่วยลูกเด้นะ ช่วยดวงตาให้ลูกได้เห็น
นี่
เวรกรรมนำจอง
เสียง
สนอง
มาเสียง
ตู้
ให้เฮา
ม้วนยังมาเห็น
พิการ
ตู้หอบก็ให้
อีเวียงโทรหาอีเวียงโทรหาก็ว่าไม่มาว่าจะ
วอนฟ้า จงช่วยบันดาล
สิมาก็ว่าซั่นนี้ก็เลย
ประทานให้หลานได้เห็น บุญคุณพ่อแม่ ช่วยลูกเดให้หายกรรมเวร ชีวิตสุดแสนลำเค็ญ
ม่วนบ่วิว
ลูกอยากเห็นโลกใหม่สีงาม
เด้บักมันมวน
เอ๊
เด
ะเก่งหลา
เย
้ตบมือให้เอวิวนะ
ยเก่งหลายสู้เด้อล่ะเด้อสู้เด้
้
ตบมือแน่เช้าแล้วจะขึ้นอันนี้เช้าตาก็เห็นหงเลยเนาะ
อ โอ้ ยร้องเพลงม่วนเอาให้เงินซื้อขนมกันนะ
เออ
อ่าได้เงิน
อ่อนก็
ได้เงินได้เงินแม่ตูแม่ตูยังเกาะตู
ดู
ตู้หอมอันนี้ตู้
เออตูห้อม
หอม
หอม
อ่ะ
ก่อนเด้อตู้
อ่า
อ่านเอาให้ซื้อขนมเด้อแสนหนึ่งเด้
อ่อนก็ฝากให้แสนหนึ่งจะเอามาให้ก่อนเด้อ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเงินมาให้ก่อน
สู้สู้สู้
โอ
เด้อ
สู้คน้เก่งคนเก่ง
น้อยเด้อ
นี่แม่ตูแม่ตูเพิ่นก็ให้อีก
โอ้เดี๋ยวแม่ตู้ให้อีกแล้วแม่ตู้ให้อีกแล้ว
เออ
ขอบใจแม่ตู้ได้ลูก
ขอบใจเด้อ
ขอบใจแม่ตู้ได้ลูกขอบใจ
เออขอบใจเพิ่นแน่เพิ่นเอาเงินให้อืม
มาแม่ เบิ่งสาวเด้อสู้ๆเนาะเดี๋ยวก็สาวเนาะ
สู้เด้อลูกเด้อสู้
เออแม่ตู้เพิ่นน้ำตาออกนำเพลงเมื่อกี้นะ
เพลงม่วนไหนก็คือกับชีวิตตัวเองเนาะ
เอาล่ะเอา
เนี่ยปลีมาอีกแล้ว
จับเบิ่งดูนี่อันนี้ใบหยังล่ะ
ฮู้บ่
บ่ฮู้แม่นหยังล่ะนี่ใบเงินบ่
ใบห้าสิบ
เอ้าบ่แม่นความใบเจี้ยให้เจ้าบ่นี่
อืม
ขอบใจปลีนะลูก
ขอบใจนบแด้ขอบใจหา
เราให้เลยถ่ายรูปความได้ประมาณนี้
เอ อ
อ่อนผ้าให้เซนนึง
เออให้ฮูปนำกันมามาถ่ายฮูปนำกันหลายๆคนเป็นตู้
อันนี้ไม่เงินน้อง
อ่าให้ฮูปนำกัน
น้องวิวเอาให้เด้อลูก
อ่า
อันนี้เงินน้องวิวห้าสิบพันเอาให้อายเด้อ
เออ
ขวดเด้อลูกเด้อ
ขอบใจ
อันนี้ไม่เงินนั่นป้าอ่อนป้าอ่อนฝากให้อ้ายลูกเลี้ยงขอ
โอ้
ลูกเลี้ยงว่าขอให้แน่บุญยังสิมายาม
เออเด้อเด้อ
เดี๋ยวให้อ้ายได้
น่าแม่ตู้ก็ให้อีก โอ้
มือในตู้บ่เห็น
ขอบใจเด้อ
เออขอบใจได้ได้ขอบใจได้ได้
เด้อป่ะแม่
มันตู้อยู่ดีมีแห้ง
เด้มีตู้โลขายชุดลอย
เด้อ
อืมแม่ตู้แม่ตู้ยื้อยื้อเงินไปยื้อมือไปจับอันเงินบัดนึงเออเอาจับลาบบัดนึงเออเอาเออร้านสิปาดมืออื่นก็
สู้สู้สู้
เศร้าเด้อลูกเด้อเศร้าไวๆเด้อ
อ่า
เอาเด้อไอเด้อ
ขอบใจขอบใจแม่ตู้เด้
ขอบใจ
อ่าไปเดี๋ยวแล้วโอ้
ได้หลายได้หันนับ
เออนับเบิ่งดูบัดนี้นะสรุปเบิ่งดูได้ปั้นไอ้ยูได้แล้วบัดนี้
ได้หลายบ่บักอ้ายเน่านับ
เป็นบ่บัดนี้
โอเป็น
จากใบ
นับบ่เป็นนับ
มีจักใบลูกนะนับ
เอวยืนนะ
ไอ้บุญยูนับให้ให้อันน่ะให้ให้แม่ตู้เพิ่นนับให้เอาเออให้แม่ตู้นับให้ เออหนึ่งแสน
ใช้
สองแสนสามแสนสี่แสนสี่แสนห้า
วิวน่ะ โอ้ประทายโฮมเบิ่งทะเบียนหันขอผู้นั้นขอผู้นี้
โอ้
ยังนักร้องเด้อมาอยากไปวิวเด้อ
เออไอวิวไอวิวดีใจ
ใจแล้วก็วิวไหนวิว
ดีใจนะเดียวเฮ็ดข้าวให้กิน
เจ้าขอบใจ
วิวได้นี่น่ะ
ใส่สุดกระ
เออ เออมายามไอวิวไอวิวดีใจแล้วเนี่ยพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอคนได้หนึ่ง
เพิ่นซื้อวิวว่าซั่นเราพิการมาแต่น้อยพุ่นแหละผู้นี้ซื้อบุญยังอันนี้บุญยัง
บุญยูคนว่า
เอออันผู้เบานี่ซื้อบุญยู
บ้านมื้อนั้นผมเจอไอ้บุญ
หลังบ่ได้เวียง
บ่ได้ว่ากล้องหลังเพิ่นเต็มว่ะ
ปีนเลย
นี่ติบ่
เออปีน
คือบ่ได้ตัวหอม
กำลังกำลังสิเขาไปปาดมืออื่นนี่แหละเพิ่นเพิ่นเข้านอนแล้วก็สิได้อ่าเกี่ยมโตมืออื่น
เรียวานได้เลยวานเอาวันเดี๋ยวกูให้ก่อนบัดนี้
ได้สี่แสนเจ็ดสิบพันโอ้ได้ไล่แท้
เรียงเรียงโทรหาผู้นั้นหาผู้นี้ได้มาบุญยังมายามเด้อมาช่วยกันเพิ่น
แน่
เอาแม่ลูก
สี่แสนเก้า
เย้
อืม
ใจเลย
ได้ละหลา
เดี๋ยวตัวทายคนได้หน่อยหนึงก่อน
กล้องเจ้ากระไดเนาะ
ผู้หิวข้าวก็อดเอาหน่อยหนึงก่อน
อืม
ลาเขากระทรงมาทายคนแน่เอาลาคนแน่
ได้หว่าถ้าเจ้าว่านางวิวบางที ยิ้มได้วิว
เราแล้วไอ้ตื่มกันเด้อโทรหาผู้นั้นผู้นี้ยันยันจะบ่ได้เงินหลาย
อ่า
ตู้ปอดได้นี่ตู้ปอดที่พาไปอยาก
เออ
ให้จะไอ้ได้เงิน
โดยโดยโดย
เอ้ยส้มสาวเลยของฮูเด้อสู้ๆสู้ๆวิวก็สู้ๆแต่ไม่วิวก็ได้
อ่าถ้าอีต้นยังว่าเห็น
โทรศัพท์นี่ให้เบิ่งดีใจ
แม่ ตบยุงเนาะ
อืม
เด้ได้เลยเด้ลูกเด้
คือลำบาก
เออ
เซาไปเด้อ
โอ้ยได้อุ้ยหลาย
ได้หลายแล้วได้เงินซื้อขนม
แหน่
เด้ได้ห้าแสนปลายแล้ว
พอดีแล้วเนาะสิได้ไปจ่ายค่าหม้อมื้ออื่นหม้อเพิ่นบอกว่าประมาณประมาณเกือบเกือบแปดล้านเลยเออเออผ่าตัดค่ายาอย่างต่างๆหั่นน่ะเกือบแปดล้าน
ถ้าบ่ไปหมดซื้อกินอยู่หลวงเขาบางก็ยังที่มาตื้มกันอีกไปหมดอยู่หั่นก็
โอ้ไปหมดอย่างนั้นเป็นเกือบสิบล้านเอาไปนะอยู่ฮะ
มาที่บ่หมดหลายปานนั้นน่ะนะมาตื้มกัน
ไล่บ่ดีกันถ้าเฮามีเงินเป็นก้อนให้เขาไปบ่อนที่เขาจะเอาว่ามันดีเลยก็แล้ว
บ่มี
เออ
ก็คือว่า
เฮามันบ่มีเงินเป็นก้อนนี่เฮาได้อันนั้นอันนี้ผู้นั้นเพื่อแสนหนึ่งสองแสนแล้วก็พอได้กินได้อยู่ไปซื้อหั้นนะ
เออที่ไปยามอยู่ห้องหมอเด้อไปเวียงถืออีกตู้ไปตู้ทั่วถือก็ไปยามเจ้าตื้มกันตื้มกันค่ารถเมือเนาะตื้มกันค่ารถเมือ
บ่เป็นตัวทึกแม่
ไปเฮ็ดข้าวเปียกมาให้กินก่อน
อ่าโดยโดยโดย
แล้วว่า
เห็นเห็นแต่เห็นแต่อีเห็นแต่เต้นร้องเพลงอะไร
เป็นลูกสาวเอ้ยเนาะล้านน่ะ
แต่ขึ้นมาเวียงทำอีทเนาะ
ผู้นี้เป็นลูกสาว
คือกันเนาะ
แต่ก็เวียงอันนี้ว่าว่าน่ะ
น้อย
ร้องนะอายังก็
คำ
แม่น
ดีใจบ่ดีใจบ่
นี่ตู้ใส่กันมา
ฮะดีใจบ่
ส่งสู้กันเด้ทีแรกมาเวียง
ตัดหัวได้อยู่เนาะตัดหัวซาตัดหัว
จ้างมือน่ะเว้าบ่ได้
เออเออ
ร้องเพลงม่วนแท้สิเด้
ผ้าเมียนบ่เงินน่ะลูกน่ะกำยากบ่เอาผ้า
เพลงเพลงหนึ่งรู้ยังฟังเพลงอย่างว่าทีแรกได้เห็นทีแรกได้ยินเพลงอย่างว่าทำอีเพลงอย่างก่อน
ยังหักคือเก่า
ฮะ
ยังหักคือเก่า
เออ
คือได้ดีใจเพราะเพิ่นดีใจปลื้มหลาย
ที่ฟังเพลงนี้นะยัง
ดีใจหลาย
เก้าสิมาซื้อเพลงอัน
ดีใจดีใจเอาได้มานั้น
ไอ้บันไซ
เนาะมีแต่ว่าพวกเฮาสิกินเขากันไปพี่น้องหลายคนก็ได้ยินฟังเพลงน้องบุญยังเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดเพลงกันมาให้เขาเจ้าได้ฟังนำเด้
เบิ่งตลอด
มีดนตรีเด้ลองแล้วก็มีดนตรีเด้
วันมักไปหันเห็น
สาวโทรให้ว่ามาย่ามที่เด้อไปบ่ได้ลำบากหลายลำบากที่นี่ขี่รถ
ทีแรกว่าสิพากันไปตั้งแต่มือมันยังเกาะเวียงมันมันยังเกาะวันที่สิบ
เมื่อวันที่สิบเราบ่ได้นอนนะน้ำน่ะ
โดยโดยเอาขอบใจเอ้ยขอบใจอืมโอ้ดีใจแล้วได้มาแล้วก็มีคนหูจักฮักแพงเนาะ
หูย้อนพวกค่อยเด้
อ่า
อันนั้นเห็นเจ้าแต่ไรสุดเห็นตลอด
โอ้ก่อนที่มาก็บ่แม่นง่ายอันนั้นอันนี้เยินเราก็เลย
ตบยุงหลานคนจน
เจ้าไปซอย
ตบยุงให้เพิ่นนะเพิ่นหัว
แม่นบ่
เบิ่งคู่มือเบิ่งมือละเช้าเทื่อตบยุง
โอ้เจ้าพ่อยอดวิวขึ้นไล่นำเพิ่นนี่เนาะ
เบิ่งนะเบิ่งเอามาเบิ่งกันเก้าวันมื้อนึงเป็นสิบเทื่อเด้เพิ่นหัวตบยุงยังไงก็วิวตายเลย
ของไก่เนาะ ขอเงิน
อืม
มันวิทย์รักแล้วมันก็สบายแล้วดิ
ใส่มาสิร้องเพลงให้ฟังอีกร้องให้ฟัง ร้องเพลงร้องม่วนบ่ร้องเพลง
เท่านี้ก็เห็นอยู่บ่
ยัง
อ่ะจับเงินขึ้นจับเงินขึ้นที่ท้ายโฮมให้นี่นะ
เงินขึ้นเด้อเบิ่ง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 ได้แปลงให้
เออ
เออได้แปลงให้ โอ้ได้เงินหลาย
ได้เงินไล่
เออ เงินหลายได้
บ่สั่งนับโอ้
อ๋อนี่เงิน
มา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 ท้ายโฮมนำไปนึงเนี่ย
อ่าเป็นรอไทยพูดไป
อ่าหลายคน มาหนึ่งสอง
ก็บ่เห็นเลยเลยเนาะตามันเบิ่งก็เห็น
อ่าได้แล้ว อืม
แก่ไปแห้งๆเนาะ
อ่าพี่น้องเดี๋ยว Bounyoo สีอ่าข้ออนุญาตอ่ากินข้าวกันบ้านี้มียังค่อยลงกันเติมเนาะ อ่าขอบใจทุกคนที่ให้เกียรติติดตามตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องอ่าจนฮอตปัจจุบันนี้
มาสี่สุดห้าจริงหัวคนเลยมาดิ
ไอ้เอ้ย
มามา หอมเอาจากสุดว่ะ
ถ่ายรูปช่องเชียวเพิ่น
ไว้เด้
ไว้เด้
มาถ่ายรูปนำนี่นะ มาถ่ายรูปน้องเด้ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วย่างไป เออทำให้ตู้หันทำให้ตู้เออไปข้างนั้นพุ่นไปข้างนั้นข้างไปตู้เออข้างนี้ก็ได้
โอ้ยดีใจหลาย
เออเอาดีใจ เอาหนึ่งสองพี่พี่เบิ้งไอพี่นะ ไอไอบุญยังหยับออกจากอันนั้น เออหยับไปตัวนิดนึงเออเออเอาหนึ่งสอง หยับเข้ามาไปตัวอีกนิดนึงเอองามแล้วหนึ่งสองแม่ตู้เบิ้งพี่เด้อ อ้าวงามแล้ว